ใจเพิ่นอยากลองเบิ่งเพิ่นว่าอุ้ยพุ่นน่ะพี่น้องอุ้ย
โอ้ เทื่อแรกแล้วนี่
ยำ5ไข่พี่น้อง
เออ
น้ำปลาร้ามันแซ่บๆเด้แม่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับเอาวันนี้มาครับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
บรรยากาศอยู่ทงไฮ่ทงหน้านะครับเด้อ ได้เมนูแซ่บๆพี่น้องส่งตรงมาจากยโสธรนะครับเด้อ โคตรแซ่บยโสธรพี่น้องโอ้ยนี่น้ำจิ้มเพิ่นโอ้ยคุณแม่เพิ่นเฮ็ดแซ่บเสียเลยพี่น้องเคยเอามากินเทื่อนึงแหละ
คือเป็นตาแสบดีแท้เนาะ
ไข่ได้ไหมเนาะใส่เดี๋ยวเนาะ
ใส่เลย
ที่ราดเลยพี่น้อง ใจเพิ่นอยากลองเบิ่งเพิ่นว่าอุ้ยพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ย
โอ้ เทื่อแรกแล้วนี่
ยำ5ไข่พี่น้อง
เออ
น้ำปลาร้ามันแซ่บๆเด้แม่
ยำ5ไข่ ใส่น้ำปลาลากโคตรอร่อยดีเอ้า
<laughs> เอาเป็นยำหาไข่พี่น้องเป็นไข่แดงและไข่ปลาหมึกพี่น้องไข่ปูแล้วก็ไข่แมงดา จักอันละแม่จักไข่ละ1 2 3 4 5นี่หาใส่นี่ไข่ลีกิวปลาลีกิวพี่น้องเอาแม่กินเลยแม่ สดเลยดีกว่า ซิมึงดู แซ่บๆเด้อของเพิ่น
จักสิสดอีหยังดอกพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินจักเทื่อนี่บ่สดแบบนี้บ่
<laughs> เอาลอง เออ กินเลยกินเลย เป็นยังไง สุดยอดบ่
หำ
นี่พี่น้องมันมีบัวมีบักม่วง
คือแซ่บแซ่บ
มีม่วงแล้วก็มีหอมพี่น้องแซ่บเลยพี่น้องเด้อ บอกแล้วก็สดเลยก็ได้ ผักเลยแม่ กินเลย
ไข่เพิ่งดาได้ห่างสิคัก
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ยายอยากลองกินมาสั่นเอา จัดให้เลย อันนี้เพิ่นส่งแบบรถเย็นได้พี่น้องส่งแบบออนไลน์ได้ทั้งทั่วประเทศแล้วครับ เหนือใต้กลางได้บัดเลยพี่น้อง ส่งแบบอุณหภูมิ เอาท่าเลย ต้อง
มาสร้างสลาดเฮ็ดแท้
แซ่บเนาะ ยำ5ไข่ เกลือกันได้ไหม
โอ้ยฝีมือขนาด อันนี้เอามืออะไรนอนเนาะ
กัดเลย กัดเลยแม่
เสียกี่บ่กะโย
ไข่หมึกพี่น้อง เพิ่งลงรถมาเนี่ยพี่น้อง <laughs> โอ้ขนาดเลย น้ำจิ้มเล่านี่สุดยอดเลย ลองไหมพี่น้องเด้อผู้ใด บ่ทันได้เคยกินลองไหมนะครับเด้อ กินแล้วสิติดใจครับ เนี่ยทุกคนครับ
ไปบ้านเฮาแล้วไปแวะกินโลด
ยโสเนาะ อยู่ยโสธร เคยไปกินร้านมันอยู่พี่น้องเทื่อนึง ต้องขอบคุณนำขอบคุณ ไอ้ร้านโคตรแซ่บยโสธรนำพี่น้อง แซ่บๆอ่ะเนาะ ไข่แมงดา ไข่แมงดาไข่ปู ไข่แดง ไข่รีวิวแล้วก็ไข่ปลาหมึก ไข่แดง ไข่แดงลองเด้อแซ่บมันน่ะ คุ้มค่าเลยพี่น้องสั่งมาเลย แซ่บไปดี แบบ ผักม่วง ข้าวโพด ใส่กันเลย ถ้าอยากกินไข่ยังก็ลองตักเลย น้ำปลาร้ามันแสบเนาะ ปลาหมึก เม็ดสตอไม่นำอยู่พี่น้อง กินเม็ดสตอนะ เนาะใส่เม็ดสตอนำ ผักเลย ผักอะไรกรอบแม่ ผักคะน้าพี่น้อง เฮ้ยฮ่องกงเฮ้ยคะน้าฮ่องกง แมงดาก็แซ่บ บรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงนาพี่น้อง ลมเย็นดีดี อากาศดีแฮง มันเข้าใจเฮ็ดเนาะ ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้อง เข้าใจเฮ็ดอะครับ ยำ5ไข่ บ่ผิดหวังเลย ไข่ปูใช่ บัวเนี่ย บัวก็บอกม่วงพี่น้อง แต่ว่านี่เพิ่นสิเฮ็ดมาเป็นแยกเป็นเซตพี่น้อง เป็นเซตมาเลยเป็นกล่อง กล่องมันเป็นแบบนี้พี่น้องเนี่ยกล่องมัน คักเลย เปิดมาได้กินเลย
ขอบโคตรแซ่บอีหลี
เออสมชื่อขนาดเนาะ
แซ่บจริงๆเลย
ไข่ครับ
ฝีมือขนาดผู้เฮ็ดนี่
สุดยอดบ่แม่
ยอดยอดสุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง ยายเฮาก็สิได้กินเป็นเทื่อแรกก็ฮู้ว่าแซ่บแล้ว
ปลาหมึกนะแซ่บบ่ แซ่บจนบ่ปากพี่น้อง จนบ่ปากบ่เว้า
เว้าดูบ่ได้มันสิสมัคร
<laughs> แม่นอยู่ ว่าเมนูสดเด้ หอมเพิ่นมา
รสชาติก็บ่ส้มก็บ่หวาน เฮ็ดพอดีพอดี
ครบรสเลยเนาะ
ส้ม ส้มนิดหวานนิด ไข่แมงดาจะมันนุ่มแขว
กินง่ายเนาะ จังแม่ เนาะ ตักก็สดคักๆว่ะเมนูสดได้ป่ะเนี่ย น้ำนุ่มเนาะ โอ้ คักเลยพี่น้องเอากินมื้อกัน เบิ่งแม่ละ แสบของเพิ่นอีหลีพี่น้อง ผมคา เลยสั่งมารับประกันได้เลยพี่น้องผมคาแน่นอน ว่ามันไม่ทีเดียวแล้วของภาคอีสานเนาะแม่เนาะ
อืม
เด็ดกำลังมาแรงพี่น้องเมนูนี่ ร้านเพิ่นเนาะ มันเบิดแบบ เบิด ง่าย แซ่บหลาย ไหนปะเนี่ยแซ่บบ่ ของแซ่บกินง่ายพอพี่น้อง ปลาร้านัวขนาดปลาร้าเพิ่นน้ำจิ้มเพิ่นน้ำจิ้มเพิ่นสุดยอดขนาดเนี้ย มักน้ำจิ้มเพิ่น แซ่บเนาะ แซ่บกินง่าย เอาคลิปนี้เอาซ้ำเลยพี่น้องจะได้ ยำ5ไข่พี่น้องร้านโคตรแซ่บยโสธรนะครับ ผู้ใดสนใจก็ทักเข้าไปเพจเพิ่นนะพี่น้องหรือว่าโทรหาก็ได้เบอร์ 0845914164 พี่น้องก็ร้านโคตรแซ่บยโสธรนะลองติดต่อเข้าไปผู้ใดสนใจก็แต่ว่ารับประกันได้เลยว่าแซ่บของแท้เลยพี่น้อง ยำ5ไข่สูตรนี้เป็นสูตรต้นตำรับของเพิ่นเลยก็ถือว่า แซ่บอีหลีแซ่บจนเบิดละพี่น้องเอาบรรยากาศดีๆ เอาค่ะถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์นะผู้ใดเข้าเบิ่งอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งครับอย่าหลอนเหตุคลิปดีๆแล้วก็ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาทางแชทหรือว่าฝากไว้ทางเพจเพิ่นนะพี่น้องเด้อเอามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ